โบท็อกลดกรามโบท็อกลิฟกรอบต่างกันยังไง ผมมีคำตอบให้นะครับ สำหรับการฉีดลดกรามและลิฟกรอบหน้าจะมีจุดประสงค์ไปเพื่อทำให้หน้าเราดูเรียวกรอบชัดมากขึ้นนะครับ แล้ว2อย่างเนี้ยแตกต่างกันยังไงนะครับ มาดูกันนะครับว่านี่นะครับอย่างแรกเลยคือการลดกรามนะครับ อันนี้คือหน้าเรานะครับ กรามของเราก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ อยู่ที่กรอบหน้าตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดเรา ใช้ 2 นิ้วนะครับ แนบไปที่กรอบหน้าแล้วกัด จะเด้งขึ้นมาชนกับมือเรานะครับ นั่นคือกล้ามเนื้อกรามที่เราต้องการฉีดเพื่อให้มีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วเมื่อเรามองหน้าตรงเนี่ยหน้าเราจะดูเรียวมากขึ้นนะครับ ส่วนลิฟต์กรอบหน้าเนี่ยคือการฉีดเข้าไปที่ชั้นผิวตื้นๆนะครับ ตื้นที่สุดเลยนะครับ หลังฉีดเนี่ยจะเป็นจุดเล็กๆเหมือนยุงกัดนะครับ ผลลัพธ์ของเขาคือทำให้ผิวตึงนะครับ เมื่อผิวตึงกระชับเนี่ยจะทำให้รู้สึกว่ากรอบหน้าของเราชัดเจนมากขึ้นนะครับ หรือชั้นผิวตึงกระชับเนี่ยหน้าเราก็จะดูชัดมากขึ้นนะครับ แล้ว 2 อย่างนี้ทำพร้อมกันได้ไหมทำได้นะครับสำหรับคนที่มีกรามใหญ่สามารถฉีดลดกรามไปได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับการลิฟต์กรอบหน้าก็สามารถฉีดลิฟต์กรอบหน้าไปทั้งสองข้างพร้อมกันได้เลยนะครับ